สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับผม mheeky และเราอยู่กันในเกม HellBlade : senua's Sacrifice ครับผมเกมนี้เนี่ยเป็นเกมเก่าพอสมควรนะครับซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้จะมีภาค 2 ออกมาแล้วนะฮะแต่ว่า ผมเนี่ยเคยซื้อมาเมื่อนานมาแล้วนะครับแล้วก็ เล่นมันแล้วนะครับแต่ว่า ผมอ่านไม่ออก <laughs> คือเกมนี้มันเป็นเนื้อเรื่องจ๋าๆเลยนะครับแต่ว่ามันก็จะมีฉากต่อสู้ด้วยนะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยเป็นส่วนสำคัญของเกมนี้เลยซึ่งผมอ่านไม่ออกครับตอนนี้มันมี mod แปลไทยแล้วผมเลย กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอามาเล่นให้ผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปก่อนอ้อเดี๋ยวลืมบอกก่อนไอ้33เนี่ยผมอาจจะพักเอาไว้ก่อนนะครับเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกครับผมเป็นคนไม่ชอบเกมแนว turn-based นะเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้ไอ้33นี่มันเป็น turn-based แบบบังคับได้มันก็เป็น turn-based อยู่ดีอะ <laughs> โอเคเริ่มเกมใหม่ฮะอย่าพูดมากไป มาแล้ว
Hello.
สวัสดี
Who are you?
เจ้าเป็นใครกัน
Doesn't matter.
ไม่สำคัญหรอก
Welcome.
ยินดีต้อนรับ
You're safe with me.
เจ้าปลอดภัยเมื่ออยู่กับข้า
I'll be right here,
ข้าจะอยู่ตรงนี้
nice and close so I can speak without alerting the others.
อยู่ใกล้เจ้ามากพอที่จะไม่ให้ใครได้ยิน <laughs> ไม่ให้ใคร ได้ยิน
I'm going to tell you about Senua.
ข้าจะเล่าเรื่องราวของเซนัว
Now, her story has already come to an end, but now
เรื่อง ราวของเธอ จบ สิ้นไปแล้ว
it begins anew.
แต่ตอนนี้ มันได้เริ่มขึ้นใหม่
What's happening?
มันกำลังหายใจ
Breathing.
หัวนี้กำลังหายใจ
It's breathing. It's breathing.
เธอเข้าใกล้มากขึ้น
He knows she's getting closer.
ฮะ
He can feel her coming closer.
หมายถึงใคร
She's getting closer.
They're watching.
นี่คือเซนัวนะครับตัวละครหลักของ เรา
This is a journey deep into darkness.
นี่คือการเดินทางเข้าสู่ความมืด
There will be no more stories after this one.
จะไม่มีเรื่อง ราวอื่นใดอีกหลังจากนี้
What is she doing? Why is she doing this?
ทำไมภาพมันเป็นอย่างนั้นอีกแล้ววะ
She's doing this for him.
โอเคแป๊บนึงนะทุกคน โอเคหายละ
He's already dead.
<laughs> เงียบก่อน เสียงมันปนอยู่ในหัวเราเต็มหมดเลย วะ
Oh, how rude of me.
ข้าช่างไร้มารยาท
I never told you of the others.
ข้าไม่ได้บอกเจ้าเรื่องคนอื่น
You hear them too, right?
เจ้าได้ยินพวกเขาใช่ไหม
They've been around ever since the tragedy.
พวกเขาอยู่แถวนี้ตั้งแต่เหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น
That's not quite true.
แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอก
Some are old,
บางคนอยู่มานาน
some are new.
บางคนมาใหม่ แต่พวกเขาไม่เหมือนเดิม
Changed. I think the darkness changed them,
ข้าว่า ความมืดเนี่ยเปลี่ยนแปลงพวกเขา
just like it changed her.
เหมือนที่มันเปลี่ยนเธอได้ ดูสิ จะเห็นพวกเขา ไหม
Can you see them? Over there.
อะไรวะเนี่ย
Why isn't she looking?
คือเสียงมันปนอยู่ในหัวเราเต็มไปหมดเลยตอนนี้
Look.
ดูสิ
Up ahead.
ข้างหน้านั่น
You see it too?
เจ้าเห็นมันใช่ไหม
You promised you came.
Yes.
ใช่
It is real after all.
มันคือความจริงทั้งหมด
She's finally arrived in the land of mist and fog.
ในที่สุดเธอ ก็มาถึงอาณาจักรแห่ง หมอกและควัน
The place the Northmen
ดินแดนที่ชาวเหนือเรียกกันว่าเฮล
hell.
หรือนรกนั่นเอง
Turn back. Go back.
เรามานรกเลยเหรอ
It's not safe.
เหมือนมีเสียงกระซิบว่า get back
Go back.
get back
It's not safe.
ให้กลับไปนะ อันนี้คือเสียงของผู้ที่เสียชีวิตเหรอ ในนี้ใช่ปะ เหมือนแบบคอยเตือนเราอะไรเงี้ย ตัวละครเรามีฮาคิเหรอ <laughs> ทำไมได้ยินเสียงอะ
Look around and you will see them.
มองไปรอบๆสิ เจ้าจะเห็นพวกเขา
The drowned,
คนที่จมน้ำ คนที่ป่วยตาย
slain.
คนที่ถูกฆ่า
Here they lie,
ใช่ พวกเขาอยู่ที่ นี่
rotting in the fields and rivers of hell.
เน่า เปื่อยอยู่ในดินแดนและแม่น้ำแห่งนี้
But the dead don't always lie still here.
แต่คน ตายไม่ได้อยู่ ที่นี่ทุกคน เพราะที่นี่
This is not a place of rest.
ไม่ใช่ที่สำหรับพักผ่อน
They're going to do that to you. Can you see them?
ก็คือมีวิญญาณอยู่ว่างั้น เถอะ
Can you see them? They're going to do that to you.
โอ้โห เปิดเรื่องได้แบบ ก็คือผมไม่ได้จับอะไรเลยนะทุกคน
They're watching.
มันไปของมันเองเลยนะ
Can you feel them watching?
อันนี้ผมก็ไม่ได้ใช้จอยนะครับ ใช้เป็นคีย์บอร์ดกับ เมาส์
They're watching her.
รู้สึกว่ามันจะใช้จอย PS5 ไม่ได้นะครับเกมนี้
They're watching her.
You're so close to the darkness. Go back. Can you feel it?
ตอนนี้ผมงงหมดแล้ว มีคนเรียกผมบอกว่า <laughs>
What is she thinking?
เธอกำลังคิดอะไรอยู่หรอ
I can tell you.
ข้าบอกเจ้าได้นะ
She's afraid.
เธอกลัว
Wouldn't you be?
แล้วเจ้าไม่กลัวหรอ
You'd think she would get used to it by now after so many years.
เจ้าอาจจะ คิดว่า หลังจากหลายปี เธอคงยังชินชากับมัน
But the darkness,
แต่ในความมืด
it just builds into itself,
มันได้ ฝังลึก เติบโตและครอบงำตัวเธอ
growing stronger, towering over her. You might try and ignore it, turn away.
เจ้าอาจลองไม่สนใจ
But it's always there, just out of sight, where you're most vulnerable.
และหันหนีมัน แต่มันซ่อนอยู่เสมอ
It's like it knows that just enough light
ในส่วนที่ เปราะบางของเจ้า แค่เพียงแสงสว่างอันน้อยนิด
is all you need to see its suffocating power.
มันก็ฉุดรั้งเจ้าไว้ พูดถึงอะไรวะเนี่ย งง โอเคเราน่าจะใกล้ถึงแล้ว คือตอนนี้ผมปล่อยสบายเลยเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย
You might think she's brave to go on this journey on her own.
นั่ง อ่านที่มันพูดอย่างเดียว เจ้าอาจจะคิดว่าเธอนั้นกล้าหาญที่เดินทางมาลำพัง
It isn't bravery that drives her.
แต่ความกล้านั้น
Bravery only means something to those afraid of death.
ไม่ได้ผลักดัน เธอ ค วาม กล้ามีความหมายต่อคนที่กลัวตายเท่านั้น
Senua's fear
ความกลัว ของเซนัวต่างหากที่เป็นแรงกระตุ้น
runs far, far deeper.
คืออธิบายได้งงปวดหัวตึ๊บเลยตอนเนี้ย <laughs> โอเคคือตอนนี้เกมมันน่าจะหลายปีแล้วนะครับ ภาพบางทีมันอาจจะไม่ได้ smooth หรือสวยนะ ยังไงกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับผม โอเค จะได้เดินแล้วใช่ไหม อ้าวยังอีกเหรอ
What is she looking at?
อะไรคือสิ่งที่เธอมองหา
What is she leaving?
เธอละทิ้งอะไรมา
I know what she's thinking.
ข้ารู้ว่าเธอคิดอะไร
I hear her thoughts.
ข้าได้ยินความคิดของเธอ เธออยากกลับไป เธอ กลัวกลับไปซะ
It's not too late to get into the boat and
ยังไม่สายที่จะขึ้นเรือและหันหลังกลับนะ
No one will judge you.
จะไม่มีใครโทษเธอ
No one will ever know.
จะไม่มีใครได้รับรู้
Oh, she heard us.
โอ้ไม่นะ เธอได้ยินพวก เรา
There's no going back.
ไม่มีการหันหลังกลับ อ้าวโตเที่ยวเดียวว่า โง่เง่าเจ้ามันโง่
Senua pushes away a world that conspired to cause so much suffering.
เซโนผลักไสโลก ที่ ก่อให้เกิดความเจ็บปวดออกไป
There's nothing to go back to,
ละทิ้งหนทางย้อนกลับ
and worse to look forward to.
และเลือกเผชิญหน้ากับความเลวร้าย
Why don't you join us?
ทำไมเจ้าไม่มาร่วมกับเราล่ะ
Maybe you too have a part to play in this story.
บางทีเจ้า อาจจะมีบทบาทในเรื่องราวนี้นะ ได้เดินแล้วโอ้ย10 นาทีได้มั้งเนี่ยอะไรวะเนี่ย
Focus.
เพ่งดูสิ
Look closer.
มองใกล้ๆเพ่งเดี๋ยวนี้
Close your eyes. Why isn't she looking closer?
เพ่ง
She needs to look closer.
กด M เหรอ กด Q กดเอากด E
The Northmen speak of nine worlds.
ชาวเหนือเล่าขานถึงโลกทั้ง 9 โลกของมนุษย์
The world of men they call Midgard.
ที่เรียกว่ามิดการ์ด
Sky gods dwell in Asgard.
แอสการ์ดดิน แดนเทพเจ้าท้องฟ้า
The gods of earth, harvest, wind, and sea
วานาฮามดินแดนของเทพเจ้าแห่งพื้นดินสายลมและทะเล
dwell in Vanaheim. The good elves dwell in Alfheim.
อัลฟฮามอ่านไม่ทัน
The evil ones dwell in Svartalfheim.
สวา ฮามดินแดนของ เอลที่ชั่วร้าย
The mountain giants dwell in Jotunheim.
โยธันฮามดินแดนของยักษ์ ภูเขา
The fire giants dwell in Muspelheim.
มัสเพฮาม ดินแดนของยักษ์ไฟ นิฟฮาม
Niflheim is the world of ice and darkness.
ดินแดนแห่งน้ำแข็ง และความมืดมิด
Only the dead
เฮลฮามดินแดนที่มีแต่คนตายอาศัยอยู่
dwell in Helheim, and that is where you must travel.
และเจ้าต้องไปที่นั่น โอเคนี่มัน ไอ้นี่นี่หว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเทพนอร์สนะฮะ พวกโลกิทอโอดินอะไรเงี้ย พวกเขามาแล้ว ขี้คลาด ออกไป นี่อย่างวะเนี่ยโอ้เดี๋ยวอะไรเนี่ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนเพิ่งมาเพิ่งมา ต้องวิ่งต้องวิ่งโอเค ทำไมเธอถึงไม่วิ่ง วิ่งแล้วนี่ไง ความมืดกำลังมาเยือน
Yearns for life,
พวกมันโหยหาชีวิต
hungers
เหมือนฝูงสุนัขป่ากำลังออกล่า
like a pack of wolves.
แต่เธอก็ไม่หยุดยั้ง
But she's not stopping.
โอเค ไม่ใช่คราวนี้ รอดว่ะ นึกว่าจะเจออะไร คือผมจำเนื้อเรื่องไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าผมก็เล่นแบบมั่วๆไปนะตอนเมื่อก่อน
The land of
ดินแดนแห่งหมอกและควัน
the old fool was right.
แต่เท่านั้นพูดถูก
What was it he said?
เขาพูดอะไรอีกนะ
The river of mist across which lies the halls of hell.
แม่น้ำที่ไหล ผ่าน ทางโถงแห่งนรก สถานที่ที่พวกเขาเรียกว่าเฮลไฮม์
Place they call Helheim.
เขาจากไปแล้วเจ้าช่วยเขาไม่ได้ นี่คือหัวคนเหรอ เจ้าอยู่ที่ไหน ใครอ่ะ โอ้ยงง
I hear you.
ข้าได้ยินเจ้า อ๋อเสียงคอคาคอคานี่คือจากหัวเหรอ เซนัว
There's no doubt about it.
ไม่มีข้อสงสัยใดๆ
The source of the darkness is in Helheim,
ต้นกำเนิดของ ความมืดอยู่ในเฮมไฮม์
and the goddess
และเทพีเฮล่า
Hela holds his soul there.
กักขังวิญญาณเขาไว้ที่นั่น เจ้าจะมีวันได้พบเจอเขา ข้ากำลังไป
Her dear beloved,
คนรักของเธอ
Dillion.
ดิเลียน อ๋อนี่คือ สามีเหรอ โอ้นี่ลงนรกเพื่อช่วยสามีเลยเหรอ เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ ทำไมเธอไม่กลับไปอ่ะ
Why doesn't she
เธอทำเพื่อเขาเหรอ อยากช่วยเขาเหรอ แต่เขาตายไปแล้วนะ เฮ้ย สามีจะไม่มีวันตาย
The bridge to Helheim.
สะพานไปเฮลไฮม์
I forget its name.
ข้าลืมชื่อของมันไปแล้ว
She forgets too.
เธอก็ด้วย
But she does remember that only the
แต่เธอรู้ ว่ามีเพียงคนตายเท่านั้นที่ข้ามมัน ได้
may cross it. That path wasn't so easy to
แต่ เท่านั้นบอกว่ามีเส้นทางลับซุกซ่อนอยู่
The old fool said there was a hidden path up to it.
เดี๋ยวเรา คงจะได้เห็นกัน เราต้องขึ้นสะพานเหรอ
Let's see, shall we?
ตอนนั้นไปไม่ได้ใช่ไหม หรือไปได้ มันเป็นน้ำนี่ เป็นทะเลปะ ดูสิ ไปได้ไหม เอ้าไปได้เหรอ เอ้า แต่ว่ามันเหมือนบอกว่ามันบอกว่ามันจะมีเส้นทางลับนะครับ อ้าวไม่ได้แล้วนี่ไงตันละ โอเคเพราะงั้นเราต้องไปทางนี้ เนี่ยเหรออ๋อนี่ไงโอ้โหทาง ครบถ้วน ป่ะ let's go อยากสู้อ่ะ <laughs> แต่เกมนี้สู้มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับทุกคนมันเป็นเกมแบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะเนื้อเรื่องจ๋าๆเลยอ่ะ ที่มีระบบต่อสู้นิดหน่อยอ่ะประมาณนั้น อันนี้อีกแล้วอ่ะต้องเพ่งป่ะ ไม่เรานี่เป็นตัว S ว่ะ
Do not forget my story, Senua, because your darkness
อย่าลืมเรื่องราวของข้า เพียงเพราะความมืดของเจ้ามาจากนรก
comes from hell, and your fate lies there.
และโชคชะตาของเจ้าอยู่ที่นั่น
They say the burning of a corpse will take you straight to Hell's Gate,
พวกเขาว่าซากหลุม ที่ลุกไหม้ จะพาเจ้า ไปยังประตูของเฮล่า
but gods and the living
แต่เทพเจ้าและผู้ที่ ยังมีชีวิต
will follow this path.
จะตามไปยังเส้นทางนี้
You must leave the Isles of Orkney across the eastern sea
จะต้องออกจากหมู่เกาะออกนีข้ามทะเล
and find a road that leads north
ตะวันออก
and down through deep, dark valleys.
หาเส้นทาง มุ่งไปทางเหนือ และเข้าสู่ หุบเขาแห่งความมืด
After 9 nights of riding,
หลังจากผ่านไป 9 คืน
you will follow a great river
เจ้าจะพบกับแม่น้ำสายใหญ่
and will find a bridge
และมองหาสะพานทองคำ
covered in gold.
หนทางไปยังเฮล ไฮม์
The path to Helheim
จะเริ่มจากตรงนั้น
goes from there,
โอ้ดูยากอย่างวะ
across the river of knives
ข้ามแม่น้ำที่ไหล
that flows from the dark world of Niflheim.
มาจาก โลกมืดของนิเฟลไฮม์ งง
Are you scared?
คือตอนนี้มันยัดอะไรทุกอย่างมาหมดเลยนะครับ
Quickly go.
ตอนที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยรู้แค่ว่าตอนนี้เราอยู่ในประมาณแบบโลกของเทพนอสนะฮะ แล้วก็กำลังจะไปนรกเพื่อ ไปช่วยสามีโอเค
Get down.
<laughs> What's she waiting for?
ใครมันหัวเราะว่าโอ้โหมันเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยอะ
Why did she do that?
ทำไมเธอทำอย่างนั้นล่ะ
She can't go back now.
เธอจะกลับไปไม่ได้แล้วนะ
No, this is it.
ไม่นี่ไงล่ะ
Hidden path.
เส้นทางลับ อ้าวอะไรวะเนี่ย คืออะไร มันอันตรายนะแตะมันสิอ้าวคนหนึ่งบอกอันตรายคนหนึ่งให้แตะ
Don't kill me.
อย่าฆ่าข้า
I'm not one of them.
ข้าไม่ใช่พวกเขา
I was just hiding.
ข้าแค่หลบซ่อน
I find I live longer.
มันทำให้ข้าอยู่รอดมาได้ ข้าจะไม่ยอมให้พวกสารเลวนั่นจับได้อีกไม่มีทางเดี๋ยว
Who are you?
เจ้าเป็นใครเนี่ย
Druth?
ดรูทเหรอ
Is that you?
นั่นเจ้าใช่ไหมดรูทไหนวะ
My tales of the North.
ในเรื่องราวของชาวเหนือ
They call me
พวกเขาเรียกข้าว่าดรูทจอมโกหก
a liar, an old fool.
เฒ่าไร้ปัญญา
Truth is my truth.
รูทคือความจริงของข้า
It's good to see you again.
ในที่สุดก็ได้เจอเจ้าอีก
You kept your vow.
เจ้ารักษาสัญญา เพื่อนำทางเจ้าในชีวิตนี้และชีวิตหน้า
This I will tell you
ข้าจะเล่าเรื่องนรกของข้าให้ฟัง
my stories if
หากเจ้า
I may walk.
ยอมให้ข้าไปด้วย โอ้ปกติคนเดียวกูก็ปวดหัวอยู่แล้วมีมาเพิ่มอีกเหรอ
Tell me your stories again, old friend.
เนี่ย โอเค เล่าให้ฟังอีกทีสิสหาย
I'm listening.
ข้าพร้อมจะฟัง
The runes seal the gates to hell.
อักษร รูนนี้เพ่งมองมันด้วยดวงตาของเจ้า
Focus your inner and you too will see
และเจ้าจะได้เห็นสิ่งที่ซุกซ่อน ภายใน
what's hidden in plain sight.
นี่เหรอ
I can see one.
เพ่งมองด้วยสายตาของเจ้า
Tight in your mind's eye.
She needs to focus now.
Find one like it to open the gate.
โอเคแล้วไงอ่ะ จดจำมันเอาไว้ มองหาสิ่งที่คล้ายกันเพื่อเปิดประตู คือมองหาไอ้ตัว M เนี่ยเหรอ ใช่ปะ แล้วหาจากไหนวะเนี่ย เอ้ย นี่ไงเจอแล้ว
It's near.
ใกล้แล้ว
Focus.
เพ่งสิ แล้วเจ้าจะเจอมัน
Find it. Look towards the gate,
โอเคแล้วก็มองไปที่ประตู
and the gate will open.
เป็นสีฟ้าแล้วเรียบร้อย แล้วไงต่อ
The gate is open. Go through the gate.
เอ้า
Go through it.
เอางี้เลยเหรอ
It's dangerous. Follow it.
กด F เพื่อเปิด
Behind the gate.
เฮ้ย
It worked.
โอเค ไปลุยต่อ โอ้ยมันพร่า มวยหมด
I spent 6 years enslaved in hell,
ข้าใช้ชีวิตเป็นทาสในนรกมา 6 ปี
but I watched them,
ข้าได้เฝ้าดูชาวเหนือ
learnt their ways.
เรียนรู้ พวกเขา
I know you did.
You listen
เจ้ารับฟังข้า
when everyone else laughed.
แต่คนอื่นหัวเราะเยาะ
My people
พรรคพวกของข้าถูกย่ำยี
carry my stories with you,
จดจำ เรื่องราวของข้าเอาไว้
and together we will make the Northmen feel our fury.
กับเจ้า เราจะทำให้ชาวเหนือรับรู้ถึงความโกรธแค้น โอ้ยอย่ามองลงไปอย่ามองลงไป ไม่ได้ด้วย โอ้โหบังคับมองด้วยชิบหาย โอ้ถ้าคนกลัวความ สูงนี่
Another voice joins us.
นะ มีอีกเสียงหนึ่งมาร่วมกับ เรา
She once tried to make them go away,
เธอเคยพยายามไม่สนใจ
pretend they weren't real.
ทำเป็นเหมือนไม่มีอยู่จริง
But what good is that
แต่มันจะเป็นไปได้ยังไง
when we are always here?
ในเมื่อ เราอยู่ที่นี่มาเสมอ โอ้โห สูงนะเนี่ย
I guess it's the same with heights.
ข้าว่ามันก็เหมือนกับความสูงเจ้าสามารถยืนอยู่บน
You can stand on the edge,
ขอบ
pretend it's going to be okay.
ทำเหมือนไม่เป็นอะไร
But you know that death is near,
แต่เจ้าก็รู้ว่า ความตายน่ะอยู่ไม่ไกลนัก
waiting for you to make that
กำลังรอคอยให้เจ้าร่วงหล่นลงมา
little slip.
เจ้าไม่สามารถละทิ้ง
You can't just wish things away.
ความคิดเหล่านี้ไปได้ มีให้เพ่งเยอะ เพ่งก่อนเล ย
The world of the dead is ruled by the giantess,
โลกคนตายถูกปกคลุมด้วยเทพีเฮล่า
Hela.
Daughter of Loki.
บุตรีของโลกิ
The gods feared her bloodline,
เหล่าเทพ หวาดกลัวสายเลือดของเธอ
bad on her mother's side, and yet much worse on her father's.
สายเลือดที่เลวร้ายจากทางมารดา
So, as a child, the Allfather cast her down into Helheim
ครั้งที่ยัง เป็นเด็ก บิดาแห่งสรรพสัตว์สรรพ สิ่ง
and gave her power over those who die of sickness,
ได้ส่งเธอ มายังเฮลไฮม์และมอบพลังให้ปกครองผู้ที่ตายจากความเจ็บป่วยแก่ชรา
age, hardship, and self-slaughter.
และการฆ่าตัวตาย
In all of the nine worlds, only Hela
ในโลกทั้ง9 นี้มีเพียงเฮล่าเท่านั้น
can resurrect the dead.
ที่สามารถชุบชีวิตผู้คนตายได้
To Hela your Dillion is sacrificed,
ดิวเลียน ของเจ้าถูกสังเวยให้กับเฮล่า
and with her you must bargain.
เจ้าจะต้องต่อรอง กับเธอ โอ้โห ต้องต่อรองกับเฮล่า ชิบหายแล้ว ได้เหรอ เทพีแห่งนรกเลยนะ โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหน โอเคเป็น cutscene แล้ว ประตู กลับไปเจ้าลองเปิดมัน
The gate to Helheim divides the living from the dead.
ประตูไปเฮล ไฮม์คือ สิ่งที่แบ่งแยกคนเป็นและคนตาย
Is that the face of Hela herself?
นั่นคือใบหน้าของเฮราเหรอ ฮะนั่นน่ะนะข้างบนนั่นน่ะนะ
Goddess.
เทพีเลวทรามผู้ปกครองเฮลไฮม์นี้
Whatever horrors lie behind that door,
ไม่ว่าสิ่ง เลวร้ายใดจะรอคอยอยู่หลังประตู
she must find him.
เธอต้องตามหาเขา
Shh.
เงียบก่อน
Someone's here.
มีบางคนอยู่ที่นี่ บอกให้ใครเงียบหมายถึงไอ้พวกเสียงปลาซิวปลาสร้อยเนี่ยใช่ไหม เอาแล้ว ถ้าจำไม่ผิดจะได้สู้แล้วครับ ความมืด ใจเย็นนะใจเย็นก่อน โอ้ อะไรเป็นไร เจ้า
You took him.
เอาเขาไปจากข้า กระซิบทำไมเนี่ย
I beg you.
ข้าขอร้องล่ะ
Let him go.
ปล่อยเขาไป
I'll give you
ข้าจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจ้าต้องการ
I won't resist it.
ข้าจะไม่ขัดขืนอีกแล้ว
Just give him back.
ได้โปรดคืนเขากลับมาเถอะ นี่คืออะไรคุยกับเราเหรอ งี่เง่าเจ้าจะต้องตาย
You're killing. You're going to die. Get up.
ตอนนี้โอ้โหเสียงเละเทะหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาแล้วได้สู้แล้ว มาดิ เฮ้ยจ่ออ๋อกด spacebar โอเค นี่ไง กดที่ขวาฟัน กดที่ขวาฟันแรง โอเค กด E ทำอะไรไม่ได้ กด F เตะย่อ นี่ไง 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 เอาดีก่อแตก ยังพอจำได้อยู่ มัน parry ได้ป่าวะ เฮ้ย นี่ไงแทง แล้วก็ โอ้ยมัน parry มัน parry อ๋อกด control เฮ้ย โอ้ย โอ้ย กด control parry โอ้โห ไม่ถนัดเลยว่ะ ลูกทีมมหัศจรรย์ ตายซะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย parry ได้ นี่ไงอ้าวโอ้ยเดี๋ยว เอ้า โอ้ยทำไมตีไม่ได้อะ หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน มาดิวะ เอ้า ทำไมอะ
Behind you!
โอ้ยโอ้ยอ้าวอ๋อ แม่งเอ้ย บังคับตาย กด control นะครับในการ parry เดี๋ยวต้องเปลี่ยนละ โอ้โห ดูกรีดร้อง
Your fault. You don't give up. Don't. You did this.
เกมนี้มันจะมีความ dark อยู่นะทุกคน แบบตัวละครไม่ได้สวยเท่ไม่ได้หล่อไม่ได้สวยไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันจะแบบกระขะนิดนึงนะ ดูดิ <laughs> อ้าวแล้วตายแล้วเหรอ เฮ้ยเดี๋ยว
A vision
ภาพนิมิต
of what's to come.
ที่จะเกิดขึ้นกันเหรอ
Poor Senua.
เซโนผู้น่าสงสาร
The darkness does not bargain.
ความมืดไม่ต่อรองด้วย
It does not reason.
มันไม่ใช้เหตุผล
It is rot.
มันกัดกิน
And now it has taken hold.
และแผ่ ขยาย มันจะคืบคลานไปในหัวของเธอ
It will spread towards her head,
กัดกินจนถึงจิต วิญญาณ
the seat of the soul,
จนกระทั่ง
until there is nothing left of her.
เธอไม่หลงเหลือสิ่งใด โอ้ยคัน โอ้ยคัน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 โอ้ยคัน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 โอ้ยเด็กคันจริงด้วยเนี่ย คารามาต้องเข้าแล้วโอ้ย อ้าว
All of her suffering will have been for nothing.
ความ เจ็บปวดทั้งหมดของเธอจะสูญเปล่า
It's just a matter of time.
มันขึ้นอยู่กับเวลาเท่านั้นว่าเมื่อไหร่จะจบ เนี่ย จะเปิดให้ได้ไหมนะอย่างนั้นอะ ความมืดจะกัดกินและแผ่ขยายทุกครั้งที่ล้มเหลว มันจะกัดกินไปจนถึงหัวของเซนัว ภารกิจของเธอจะล้มเหลว ฮะ และทุกสิ่งที่ผ่านมาจะสูญเปล่า หมายความว่า ยิ่งตายความมืดจะยิ่งเกาะกินเหรอ แล้วพอจบปุ๊บลบ save เลยอย่างนี้เหรอ
The hardest battles are fought in the mind.
การต่อสู้ที่ยากที่สุดคือการต่อสู้ในจิตใจ
That is what Dillion taught her.
นั่นคือสิ่งที่ดีเลียนได้สอนเธอ
With every defeat,
ทุกครั้งที่พ่ายแพ้
the dark rot will grow and soon it will take her soul.
ความมืดจะ กลืนกินจนกระทั่งถึง จิตวิญญาณของเธอ
But for now, at least, she still has control of her mind.
แต่ว่าตอนนี้เธอยังเป็น ตัวของตัวเองอยู่
And she will fulfill her vow,
และเธอจะทำทุกสิ่งให้สำเร็จตามสัญญา
whatever the cost.
ไม่ว่าต้องแลกกับอะไรก็ตาม การคืนชีพสามียังไงล่ะ <laughs>
He's not real.
ประตูยังเปิดไม่ได้เลย จะเข้าไปยังไง
Listen to me, Senua.
ฟังข้านะเซนัว
The goddess Hela
เทพีเฮล่าอยู่หลังประตู
lies behind the gate to Helheim.
ไปสู่เฮลไฮม์
To open the gate,
การจะเปิดมันจะต้องเผชิญหน้ากับ
you must first face the gods that guard it.
เทพผู้ พิทักษ์ เซิร์ชเทพแห่ง ไฟและ
The god of fire, Surt,
วันละวัน
and the god of illusion,
เทพแห่งภาพลวงตา
Valravn. Spill their blood to open the gate to Helheim
สังหารพวกเขาเพื่อเปิดประตู และไปยังดินแดน
and enter the land of the dead.
แห่งคนตาย อ๋อโอเค ภารกิจของเราคือต้องฆ่าเทพพิทักษ์ทั้งสองตนนะครับ
It won't open.
เซิร์ชแห่เทพแห่งไฟแล้วก็
Why can't she
วันละวันเทพแห่งหลอกลวงเทพแห่ง
She needs to challenge
ภาพลวงตา
She has to fight two gods first.
โอเค
Two gates.
คือเกมนี้มันอาจจะเขาเรียกว่าไงนะ
One of
ในเรื่องมันอาจจะ
her, I know it.
dark หรือไม่ก็แบบว่าเดี๋ยวอย่างเงี้ยมันปันแบบมั่ว
She's going to die.
ซั่วไปหมดแบบเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็
Which one will she challenge first?
Be very careful.
ยังไงก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วย
Choose a gate, Senua.
<laughs> โอเคครับทุกคนก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ
She's choosing.
ฝากกดไลค์กด
One.
Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มีอะไรผิดพลาดประการใดกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ part หน้าครับสำหรับวันนี้ผมหมีกี้ลาทุกคนไปก่อนครับ บ๊ายบาย